สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านครับผม ทานข้าวเที่ยงครับผม นี่คือ อาหารของผมครับผมในวันนี้ครับผม ก็กับข้าวทานข้าวเที่ยงครับผมก็น่าแปลกไหมครับผม นี่ครับผมกับข้าวของผมครับผมคือแตงโมครับผมใน เที่ยงนี้ครับผม ก็ พวกปูพวกปลาก็ ไม่อยากจะกินแล้วครับผมเพราะกินบ่อยมากครับผม ผมก็เลยเปลี่ยนเมนูเที่ยงครับผม ก็ มีแตงโมครับผมกับข้าวครับผมถ้า ต้องการรสเด็ดเผ็ดหน่อยก็มีครับผม คือน้ำพริกครับผมที่จะมากินด้วยครับผม ก็กับข้าว เที่ยงนี้ของกระผมครับ แต่ก่อนก็เห็น ผู้เฒ่าผู้แก่ท่าน กินข้าวกับแตงโมนี่แหละครับผม มาครับลองกินด้วยกันครับผมว่า จะแปลกขนาดไหนครับผมหรือว่าจะอร่อยไหมครับผม นี่ครับผม นี่ครับตามด้วยแตงโมครับผมข้าว แล้วก็ตามด้วยแตงโมครับ อืม ก็พอได้ครับผม อร่อยอยู่ครับผม ก็รสชาติออก หวานหวาน เหมือนแตงโมเลยครับผม ก็ พอได้ครับผม ก็อร่อยอยู่ครับผม กินแตงโมกับข้าวครับผมในเที่ยงนี้ครับผม ก็ต้องการ มีรสชาติ เผ็ดครับผมก็ต้อง น้ำพริกครับผม ตามด้วยน้ำพริกครับผม อือหือเผ็ดจริงๆด้วยครับผม สมชื่อครับผม สมชื่อว่าพริกครับผม ตามด้วยแตงโมดีกว่าครับผมเพราะเผ็ดจริงๆครับผม ก็อร่อยใช้ได้ครับ ทุกท่านลองดูนะครับผม ลองกินดูครับผม แบบผมนี่แหละครับผม ถ้า ใครเบื่อ ที่ไม่อยากกิน ปลากินเนื้อแล้วครับผม ก็ต้องกินแบบนี้ครับผม แบบผมนี่แหละครับผม คือ แตงโมกับข้าวสวยๆนี่แหละครับผม อืม ได้เลยครับรสชาติครับผม อร่อยไม่บอกใครเลยครับผม ปลาก็กิน ได้หลายเวลาแล้วครับผม ก็ต้องเปลี่ยนเมนูใหม่ครับ กินข้าวกับแตงก็ยังอร่อยอยู่ครับผม อืม อร่อยมากครับผม ตามด้วยน้ำพริกครับผม ต้องการรสเผ็ดครับผม ขอบคุณมากนะครับผม ขอบคุณทุกท่านครับผม ที่เข้ามารับชม ผมกินข้าวกับแตงโมครับผม ขอบพระคุณมากนะครับ สวัสดีครับ